ค่ะ
สวัสดีค่ะ มานี่มาปลา
หุ่นหลายเต็มกำลังขึ้นอีกเต็มเลย
เมืองสิผ้าให้เบิงผักบุ้งเด้อพี่น้อง
อันนี้อร่อยจัง
นี่
ครับผม
ผักบุ้งฝรั่งมันกำลังขึ้นตุปูตุปีท่านได้เก็บดอกอีกจักสองสามมื้อยังสิมาเก็บมัน
ดีอร่อยอันนี้
มันท่านได้หลาย นี่ เห็นปะ ตะปูตะปิอยู่แต่ฟังน้ำพูนแต่ฟังน้ำสวยแน่นอน เห็ดหูหนู
อันนี้อะไรพี่ควาน
La champignon noir.
เห็ดหูหนูค่ะ
Oui, mais le, le nom.
ชมปิยองนัว
Les oreilles de cochon.
Ah, d'accord.
Oui. Quand tu te donnes
เอา เอา
quand tu te donnes manger.
เอาทุกอย่างมื้อนี้เข้าป่าเก็บทุกอย่างที่กินได้เนาะพี่ย่าเนาะ
Hein, chérie?
โอ้ย เห็ดหูหนูสร้าง
มันหูสั่งได้เมนูหนูได้นี่
เห็ดหูสร้าง
โอ้ใหญ่เกิน เต็มเต็มไรจับหัวจองดอกนี่ แล้วเต็ดจวงไปอะไร
น้อยแห้งโพด มีการต่อยต่อยเอา
Tu sais faire, moi.
ต่อยได้บ่งะ
Elle est tombée deux là.
Non, non, tu vois rien.
ซีเดชาตรงเบ
Ouh.
ตรงเบมันก็เสียพร้อมแล้ว โอ้ยงาบ่เป็นตาได้ให้
Stop, arrête, tranquille, oh, oh, c'est bon, c'est bon.
เส บงอ่ะเสบงเลตรงเบ
Ah,
ดอกน้อยๆ
elle est tombée là, par là.
ดอกน้อยโพดพี่ยะ
เอาแต่ขยาย
อันนี้ได้นะคะ
มา เห็นเห็นเห็นเหรอคะ ดอกน้อยๆนี่
Oui, elle est tombée.
กูเต พี่ยะมันอัน
นี่ควานเมืองเมืองพี่ให้คนเด็ดเอา
โอ้ยคนมาเก็บก่อนเนาะเห็ดมุ้ย
อืมต้องล่ะ
มันเถ่าแล้วเนาะ
เออบ่ต้อง อันนี้อันนี้โอ้คนเคยคนมาว่าเจ็บก่อนเนาะ
นี่แต่ห้อยคนเก็บเอาเต็มอยู่เนาะ
ว้ายจักนี่ดอกมันหน่อยแต่ว่าก็เอาได้เฮาก็เอาแต่แค่นี้
เอาไปตากเนาะ
เออเฮาเอาไปตากเอาเลย
โอ้ยอันนี้สวยมากนะพี่
อย่าเพิ่งหยิบเก็บนะคะ
ไม่เจ็บบ่ได้เก็บมาหมดแล้ว
รอกล้องก่อนนะคะ
โอ้ยอันนี้
มันเก็บมา เจ็บบ้องชูๆน่ะบุกลัวแต่เว้ย
ไปปะ
ละโอ้สิบุสิเบียล่ะ ยาวแห้ง
เอามือ เออรุ่นใหญ่เนาะรุ่นนี้เนาะ
เอออันนี้มันใหญ่
เก็บ โอเค
ชอบ
เอา อันนี้สวยนะเอายาวๆเลย
สวยนะคะ
สวย ฮะ ป้าพี่ยาพ่อไม่ใช่ดอกใหญ่ๆเนาะงาเนาะ
อือฮึ
ส่งคู่ทั่ว อ่าเก็บนายอันหนึ่ง เอา
เพราะว่ามันหัก
Attends.
เออพ่อลิเพียสิเนาะ
เนาะสิบุ้ง
ลิเพียกินบ่ได้บ่
สีกินได้แม่ อันนี้ก็สวยนะ
โอ้ยเห็ดหัวหักซ้ำพี่ยา
มันกรอบมันกรอบเกิน
พ่อ เอา มันกรอบเนาะงามงามดอกใหญ่ๆ โอ้ยอันนี้เนี่ย อ๋อมันคือหักมันกรอบโพด อุ้ยได้ได้บักหลายแล้ว
ว่าหันจะทีวี
โอ้ได้หลายแล้วเด้นี่
อันนี้
อ่ะงัดขึ้นมา ค่ะ
Elle est jolie celle-là.
อือฮึ อันนี้ดูสินะคะ
ค่ะสองอันนะคะ
ระวังนี่เป็นหมูเลยเนาะหลานเนาะ
อือฮึ
อุ้ยเพียจุดเต็มเลย
โอ้งามงามงาม พอเลยค่ะว่าพี่ขวัญตาบอด
ยาพยา
ไปเห็นที่ควรเสือสีราชควรตาก
อันนี้มันล่มแต่มันเป็นหมวกสีดำเด้ มันเน่าบ่เอา มันมันชื้นน้ำโพด
นี่อันนึงควร นี่
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นนะคะอันนี้นะสวยนะคะ
ใจเย็น เดี๋ยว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 ใจเย็นเดี๋ยว
สวยนะคะอันนี้
เอฟซีเฮาเพิ่นสิวินเด้หั่น
เอฟซี
หมุนกล้องไว้
Big เอฟ ซี
พูนดอกหนึงก็โดยพุ่นน่ะ
นะควร
ฮะ
มันบ่ได้ตื่นเต้นแห้งปานนั้น
เออไม่ได้เฮาละตื่นเต้นอยู่นี่
เอฟ ซี เก พ่อเพิ่นสิแล่นนำปานนั้นเนาะ
เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี ดำยัน
ไม่ต้องให้คนเอาก็โดกระเดอยู่
เปียมีแต่ห้องกันออกกระโดกกระเดยอยู่เพีย
ไหนอยู่ไหนอีก เอา
เอฟ ซีดำยัน
โอ้เราได้เยอะนะวันนี้นะ ฮะเห็นนะบุก
ว้าอย่าเห็นนะโอ้ยอันนี้อันนี้กาลังนะ
อันนี้แฝดนะงา
อันนี้พี่ยายอีงากาลังนะ
อีงา อะไรคะมาสิ
เอามาเสียเยอะ
ดอกอ้วนอ้วนพี่ย่าอยู่นี่
เยหวานบ่แม่นวังนี้เนาะมังรู้มังมันควร ก็บ่ได้ก็มาทางหลังมันนั้นสิละมก
ศิลาโมเกินไปแล้วนะงานะ ป้าดนี่ตะดอกยังไงพี่น้องเอ้ย
เป็นน่ะงามๆเอาหลายอยู่บ่
เก็บเอา เอาหลาย
บ่มื้ออื่นค่อยสิเอาหลายมื้ออื่น
เมื่อนี้ก็จะเอาหลาย
เพราะว่าจะไปพี่เสีย
เมื่อนี้จะเอาเดี๋ยวมัน เฮ็ดก็สิเอา เราไปตาก
โอ้ยยายบ้านมันบ่แม่นบางนี่นะขวัญ
มันมันบ่คือเนาะพี่ย่าเนาะ
เออมันต้องลงไปอีกจักหน่อย
เอายานต้นตอดมือให้
วิจัง
โมคอชิมัว หากินข้าวเฮียนคนรอบบ้านเนี่ยเนาะโอ้
กินปัวสอง
ย
กินบีโอเนาะไปเล่นแต่แกที่โน่นมันเบิด บัดนี้เราจะหากินบีโอเนาะมันนะ
กินบีโอกินมัน
กินผักน้ำปลา
อ่ามันไปเล่นคาสิโนบ่
บ่มันหวานมาซื่อๆนี่ล่ะ อันถ้ากันไปหัวซีกอ้อยในกาซิโนแหละจ้ะถ้ากันไปหาเจ็บกินในป่าเนาะเฮาวัน
อ่า ป้าดไม่ตะดอกยังไง เอาผสมกันกับเห็ดเลยป่ะพี่ยะ
เออใส่จังใส่โลดบ่เป็นหยัง
โอเค จะเอาไปผัดไอ้ผัด ผัดตับนะหงานะ
ออเดอร์แก้วได้หนิมื้ออื่นนี่เป็นออเดอร์ของแก้วนะ
บ่ มันให้ควันไปก่อนควันจะไปทำกับข้าว
อันเฮ็ดเขาจะแกงอันเฮ็ดให้นั่นอยู่
เอาไปที่ละเห็ดหลายเว้ย
เพราะว่าอัน
จะกินบ่เบิด
ถามหาเห็ดปียาประจำเอา นี่แม่เกี่ยวหาเห็ดปียาอยู่บ้านในคอนถึงแล้วเถอะ นั่งว่าผัวนั่งอัน เมื่อนั้นนั่งไปซื้อเห็ดมาจากอัน มาเลเซีย ผัวนั่งเขาว่าเห็ดปียาเนี่ยนะที่เกี่ยวอยู่ไหนประจำ ว่าผัวนั่งมัก
ก็พี่ยะ จะไปผัดใส่เครื่องในไก่นะคะหงา ปลากระเทียมกะหลายเห็ดกะมีอยู่นี่ งาเห็ดปวก
Champignon?
ไป มาเก็บงาเก็บ
เก็บเก็บเก็บ
เก็บเก็บนะคะเก็บเก็บ ไม่ได้เก็บทุกอย่างที่ขวางหน้านะคะ
Ils vendent cher, hein?
Quoi?
Allez, un kilo, ils vendent à dix euros à grand frais.
Ah ouais? Bah.
Les personnes qui achètent, ils vont, ils vont ramasser.
Nous, oui, nous, on n'achetait pas, nous, on vient ramasser, nous.
Ouais, oui, mais les gens, ils connaissent pas, ils vont acheter.
อร่อยอ่ะอร่อย เอามือบังเห็ดค่ะเนาะ
เขามันก็บังนะเนาะก็เยอะหันน่ะ
รุ่นติดดินได้เลย
รุ่นเจ็บง่ายจะเพิ่มจะเพิ่มจะเพิ่ม
Peut-être il y a en bas aussi, hein.
งัดดิล่ะ ไปเปิดมาหัน
เก็บขึ้นมาค่ะ
เปิดมา
รุ่นงัดทั้งงัด
เว้ยอันนั้นใหญ่เนาะ
ไหนอันนี้สวยไหมหงา
สวย
สวยสวยสวย กัมพียานะคะ
มา